ทำข้าวจี่นะครับข้าวจี่ยักษ์ของอำเภอโพธิ์ชัยซึ่งเกิดจาก การร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องทุกหมู่บ้านใน อำเภอ โพธิ์ชัยเรา ซึ่งมีทั้งหมด 112 หมู่บ้าน ต่างก็สนับสนุนข้าวเหนียวนะครับ เพื่อที่จะมา จัดทำข้าวจี่ยักษ์นะครับ เราก็ได้ ชาวบ้านประชาชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับ มาทำช่วยกันปั้นข้าวจี่ช่วยกันตกแต่งข้าวจี่ให้ดูสวยงามนะครับ ซึ่ง ในวันดังกล่าวจะเป็นไฮไลท์ของงานบุญข้าวจี่ของดีโพธิ์ชัยนะครับ ก็ขอให้ ประชาชนที่อยากเห็นนะครับ ก็เชิญชวนให้มา เที่ยวชมดูในงานบุญข้าวจี่ของดีโพธิ์ชัย ซึ่งจะมี ขบวนแห่ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะครับ แล้วก็จะตลอดทั้งงานก็จะมีไว้ให้ประชาชนได้มาร่วมกันถ่ายรูป เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของงานด้วยนะครับ
คุณพ่อม โอ้ ครับครับ นี่เตรียมการแล้วครับเนี่ยนะครับ เตรียมการแล้วครับผม ครับผมครับโอเคครับ ครับเอาลง ครับ ครับ บ่แม่นข้าวจี่เมืองจีนเด้ ได้ลูก น่ะใต้บัง ครับนี่การผลิตข้าวจี่ใหญ่นะครับมอนเฮ็ดเล่นๆก็ตีใส่ไข่อย่างดีนะครับ ผู้ใดได้กินข้าวจี่ใหญ่นี่โอ้ยได้บุญหลายครับโพด มอนข้าวจี่ปลอมนะครับข้าวจี่อีหลีได้นี่ บ่แม่น
ก็เห็นนะ อัดฟองอัดแปว
เอ้ย
ยกมือแล้ว
แต่ผู้เฮ็ดก็อยากหัวเพราะอยากเห็นว่ามันใหญ่โพดว่าซั่นว่า
แม่นอยู่ค่ะ
ครับ แต่ผู้เฮ็ดก็อยากหัวเพราะผู้เฮ็ดอยู่ เฮ็ดคักโพดว่าซั่นว่า โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย เฮ็ด แต่งเฮ็ดแต่งกินนำนะว่าแต่หิวข้าวก็กินเอาก็ค่อยใส่ไปกินข้าวนำเลย จังเฮ็ดจังกินเอามานะครับมาเลย ไม่ใช่ทำง่ายๆได้ครับข้าวจี่ปีละครั้งแค่นั้นเองครับ ได้บุญทุกคนเลยครับ เห็นบ่เพิ่น
มือไกลแล้วไป
ข้าวเหนียวกำลังพอดีพอดีเนาะ
ครับได้บุญได้บุญกว่าขนาดเลยครับเพราะมันก้อนใหญ่เด้ก้อนน้อยๆจะไม่ได้บุญหลายมันได้แล้วก้อนใหญ่บุญครับ
เอาหมอลำมาเปิดยิ่งดีใหญ่เลยเนี่ย
เอ อเออเต้นใส่เลยเนาะ
แม่ค่ะเอาเพลงมาเปิดแน่ เร็ว
เอาเพลงมาเปิดเอาเพลงมาเปิด เทศบาลทุกคนเลยครับมันมาเบิดเลยครับ บ่ได้ว่าแม่เพิ่นบ่ได้บุญเลยว่า
เอาแผงหนึ่งก็ได้สอง
โอ้ยยังติดต้นขัดตัวบ้านตายอยู่ จังมาผมมียังสิว่าเอาอยู่
ไม่ตอนนี้เรามันมีเกือบแผงไงเดี๋ยวพรุ่งนี้
เทศบาลอีกเดือนนึงยังสิฟื้น
เชื่อฟังเมียเจริญทุกคนเด้ เป็นยังจอนจอนถือว่าเขา
เมียก็จะได้มาเด่นไป2 ชั่วโมงแล้วจอดนะกันมา สองกับเมียชั่วโมงนะ
ใช่ไหมท่านประมวล
อยู่นี่แหละใครไม่เชื่อ อยู่นี่ใครไม่เชื่อนี่เขาเชื่อกันทุกคนนั่นแหละไม่ต้องพยายาม
เห็นไหม เห็นไหม
เชื่อดิ ฮะ
หมอนี่ก็เมื่อ เขากำลังทำนี่อยู่นี่ เขากำลังทำคานอยู่ เฮ็ดคานอยู่เมีย เล่นคาน
ที่จริงมีขอตกลงกันอยู่เลย
ฟังเขาบอกเดี๋ยวเมียนายกมาทำเด้อ
รถไถเขาไม่ไปกันไปเนี่ย รถไถว่าไปต้นดินเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นมาต้นแล้ว
ครับเนื้อข้าวต้อง
บาดนี้บาดนี้จ้ะ เพิ่นสิหมุนเด้อบาดเด้อพากันนิ่งกันเด้อบาดเด้อถอยกันเด้อ เอาแล้วไหม แก้แล้ววะ
ครับ
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้ว เอิ้นเอิ้นเอิ้น เอาไป
ไปเลยข้าวจี่ใหญ่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ เออ
พอไปพอแล้วพอแล้วถอยขึ้นมาอีกถอยขึ้นมาอีก ถอยกลับมาอีกกลับมาอีก กลับมาอีกกลับมาอีกครับ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับลำบากมากเลย
บ่ต้องไปมัดอย่างนี้นะเพราะว่าแก้มฟ้ากันแล้ว
เขาเจ้าเสริมบ่เท่านั้นบาด
ครับ คือมาถอยลงมาเองนะ อีก มาครับมา ไม่สวยไม่ได้ทำข้าวจี่ครับ ขัดมาโดยเฉพาะเลยครับ มีแต่หน้าตาดีๆนะครับแต่ว่าบ่ให้เห็นหน้าเพราะว่าวันนี้คัดมาแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับ ต้องปิดหน้าครับเพราะว่ามันขิวคนไฟอยู่ ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอโพชัยและอำเภอใกล้เคียง วันนี้นะครับเทศบาลตำบลชัยวรีได้ร่วมกันจัดงานประเพณี บุญข้าวกี่ของดีเมืองโพชัยตั้งแต่วันที่ 7 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์เป็นประจำของทุกปีนะครับเป็นประเพณีเดือน 3 นะครับก็ถือห่วงระยะเวลาอาทิตย์ที่ 2 ของเดือนกุมภาพันธ์ได้จัดงานประเพณีประจำทุกปีขึ้นขณะนี้ก็มี พี่น้องประชาชน ในเขต เทศบาลตำบลชัยวรีนะครับได้ร่วมกันจัดทำเป็นรูปเหมือนนะครับข้าวกี่ยักษ์นะครับซึ่งเป็นแห่งเดียวในจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ในนามของเลขางานสภาวัฒนธรรมอำเภอโพชัยนะครับเราก็มีการ ประชุมกันในเรื่องของงบประมาณเพื่อ จัดทำงบประมาณเพื่อการส่งเสริมนะครับเช่นการออกบูธออกร้านต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ขอ พี่น้อง มาเที่ยวงานแล้วก็รับชมการแสดงตลอดทั้ง วันที่ 7 จนถึงวันที่ 11 นะครับ โดย วันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะก็จะเป็น บุญ งานบุญคูณลานนะครับ บุญคูณลานจะรวบรวมข้าวเปลือกกันนะครับ เพื่อดำเนินการของวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีดั้งเดิมของในพื้นที่ประชาชนต่อไปครับ ขอกราบเรียนเชิญเที่ยวงานครับสนุกสนานครับ
โอ้ยมันหนักเลยนะผมมันเอาไม้กับหมุนตัวนี้ยัง เออถ้าไม่นานก็หมุนได้นั่นมัน เอาลงมาปอด้วยก่อน เดี๋ยวเอาลง
ขั้นตอนการทำข้าวจี่ยักษ์นะครับของอำเภอโพชัยนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอในงานประเพณีบุญข้าวจี่ของดีเมืองโพชัยนะครับ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องชาวอำเภอโพชัยนะครับ112 หมู่บ้าน หมู่บ้านละ1ถังก็ประมาณ112 ถังนะครับ ซึ่งเป็นข้าวสารเหนียวนะครับ เพื่อที่จะมาประกอบให้เป็นข้าวจี่ก้อนใหญ่ก้อนโตรวมน้ำใจของพี่น้องชาวโพชัยนะครับนี่คือไฮไลท์ที่สำคัญของงานนะครับ ซึ่งทำจากวัสดุที่เป็นของจริงทำจริงนะครับ สามารถรับประทานได้นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับพี่น้องในเขตเทศบาลก็มาร่วมกันทำข้าวจี่ครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องชาวอำเภอโพชัยและพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ได้ชมของจริงนะครับในวันงาน ซึ่ง ทุกปีนะครับเราจะได้ ทำให้เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือเป็นข้าวจี่ยักษ์ข้าวจี่ใหญ่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็สามารถรับประทานได้จริงๆนะครับ จาก handmade ของพี่น้องในเขตเทศบาลและก็พี่น้องชาวอำเภอโพชัยร่วมกันทุกท่านครับผมเรียนเชิญนะครับในวันที่ 9 นะครับ เราก็จะ มีขบวนแห่อันยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็มีการแสดงของพี่น้องในชุมชนมากมายนะครับ เรียนเชิญวันที่ 9 10 11 นะครับที่เป็นประเพณีอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวโพชัย ประกอบกับปีนี้เป็นปีที่ 50 ในการตั้งอำเภอโพชัยนะครับ ซึ่งท่านนายอำเภอมีดำรินะครับ ให้จัดการจัดงานให้ยิ่งใหญ่นะครับสมกับที่อำเภอของเรานะครับ ได้มี อภิยกครบรอบ 50 ปีในปีนี้พอดีนะครับ ท่านนายอำเภอมีความตั้งใจที่จะให้อำเภอของเรานะครับ ได้จัดงานครั้งยิ่งใหญ่ขึ้นในปีนี้ก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับ มาร่วมชม ประเพณีของเราได้นะครับแล้วก็เราได้ให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมนะครับ ในการนำสินค้า ทางการเกษตรสินค้าโอท็อปประจำหมู่บ้านประจำทุกตำบลนะครับ เราได้จัดเต็นท์จัดซุ้มไว้ให้นะครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ถือว่าเราให้พี่น้องนะครับได้ มีเศรษฐกิจฐานรากนะครับได้นำสินค้าการเกษตรมาขายนะครับมาร่วมจำหน่ายด้วยในงานนะครับถือว่าเราได้ให้พี่น้องในชุมชนได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพด้วยนะครับคือสิ่งสำคัญนะครับในการจัดตั้ง กองทุนบุญข้าวจี่นะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในปีที่ผ่านมานะครับเราได้นำเงินกองทุนบุญข้าวจี่นะครับมาช่วยพี่น้องนะครับในเรื่องของการ คนในโครงการคนโพชัยไม่ทิ้งกันนะครับนำพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับมารักษาตัวในเรื่องของโควิดนะครับ 19 ที่ผ่านมานะครับนั่นก็คือ กองทุนบุญข้าวจี่ได้ช่วยพี่น้องชาวอำเภอโพชัยเขาเรียกว่ากองทุนคนโพชัยไม่ทิ้งกันครับ
แม่เมียไม่ได้ทานอ่ะ
เอาอย่าลงมาเอาลงมา มาไปทำอะไรนะ เห็นว่าเขาต้องมันเขาใหญ่ นะ ว่าต้องเขาใหญ่
เออนี่ครับไม่ใช่แม่ค้าขายไข่นะครับ
ไข่
อันนี้ไข่ข้าวจี่
กำลังทุบไข่
ครับ เออไข่ข้าวจี่ไข่ข้าวจี่ ทำ5 วันแล้วครับไม่เคยเสร็จเลยไข่ข้าวจี่
รออีกสัก2 อาทิตย์
เออเขาไก่โพไซไม่มีแล้วไข่โพชัย ข้าวจี่กินหมดแล้ว ไข่ข้าวจี่ไข่ข้าวจี่ครับ ละเอียดหมดแล้ว โตมาจากละเอียดหมดแล้ว โพชัยเอามาทาข้าวจี่หมดแล้วครับ อันนี้น้องข้าวจี่
พอพอพอ
โอเค ข้าวจี่นะครับ ไข่จริงๆนะไม่ใช่ไข่เทียมนะครับ หมดแล้วไข่โพชัยหมดแล้วมารวมข้าวจี่หมดเลย
หมดแล้วครับ
หมดเลย
หมดตลาดแล้ว
ไข่ข้าวจี่นะครับไข่ข้าวจี่ บุญล้วนๆนะครับบุญล้วนๆบุญล้วนๆบุญข้าวจี่เลยครับนี่ ไม่อันเนี่ย ก็ไม่อันละเขาลองเพียงวางท่านละ
ก็ดีไปตัดออกใช่หรอครับ
<laughs>
ครับเพิ่นว่าข้าวเบิดแล้วเด้อ
ไปแล้วครับ ข้าวจี่ใหญ่นะครับ
ข้าวเบิดแล้ว เหลือแต่ไข่อยู่
ไปแล้วครับ ลูกข้าวจี่ครับ ลูกข้าวจี่
รอกันเนาะ เอานี่ลูกข้าวจี่ครับ กำลังเอาขึ้นรถ
แตกก็ได้กินอยู่
ครับ ลูกข้าวจี่นี่กำลังเอาขึ้นรถอยู่นะครับ
ขึ้นไปดีๆ ขึ้นไปดีๆ
ไปนั้น อย่ามันแตกนะ
ให้มันติทับเจ้าของเติ้น
เดี๋ยว
โอ้ ปั้นข้าวจี่
เดี๋ยวให้ผู้อยู่ล่างมาใส่ โอ้ เดี๋ยว บ่ได้ บ่ได้ ผู้นั้น
เหล็กแคบโพด เอาไอ้เขียววางก่อนก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาวางใส่นี่
มากันเจ้าก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เปิดฝาท้าย จะมาเหนียวมาเบิ่งต่อ
เปิดฝาท้ายเลย
เอามัน อย่ามาเขียวมัน
เออ บ่ได้อยู่บัดนี้ ผู้หนึ่งอย่ามาทางเบรกก่อน
เอาเหล็กเขียวเนี่ย เหล็กจับมามับเลย
อันนั้นอย่ามาแล้วนะ อันนั้นอย่ามาแล้วนะ ตัวบุญอย่ามาแล้วนะ ตัวบุญ
เอาด้านนี้ขึ้นก่อนนี่
อันนั้นวางก่อนเลยครับ
ยกขึ้น ขึ้นเลยครับ
โอ้ย กำลังไปใส่เขียว
อยู่มา สูดมานี่ สูดมา
ทางนี้บ่ได้ครับ
สูดมา สูดมา
ย้ำอีก
สูดมา
ดันมา
สูดมา
ได้ปะ
อีก สูดมาอีก
มาอีก มาอีก โอเค
เออ เอา
ได้ ได้
เออ
ได้ค่าข้อบ่
เอาวัดมาแล้วเนาะ
ตรงเลยเด้อล่ะ
ตรงเลย ตรงเลย
ตรงซื้อครับ
หน่อยนึงเนาะ เอา
นี่
บ่อยู่ บ่อยู่ หมู เอาเหล็กใหญ่ๆ ใส่
กี่โมง ยังโมงอยู่
พอได้ขี่ไปอันตะนีอยู่
ว่าอย่างนี้เทศบาล
เหลือแต่ไข่ เก่าวันแล้ว เหลือแต่ไข่